สวัสดีครับ พอดีมาวิ่งตอนเช้าครับ ก็เลย เอาบรรยากาศสวนหลวง ร.เก้า ช่วง เข้าสู่ฤดูกาลหน้าหนาวนะครับ มาฝาก เนี่ยครับ มีลำไทเก๊กมวยจีนด้วยนะฮะ อากาศดีมากครับ ตอนนี้เป็นช่วงต้นเดือน พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆหม่ำจังครับ เดี๋ยวช่วงต้นเดือนธันวาเขาจะมีงานดอกไม้นะฮะสำหรับสวนหลวง ร.เก้า นะครับ ก็มาวิ่งมา หาซื้อของกินยามเช้าครับ ตรงประตู เสรีนะครับ หรือว่า Paradise Park นะครับ มาเล่นโยคะลำ มวยจีนไทเก๊กนะฮะ แล้วก็พวกเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องฟิตเนสเนี่ยครับ ก็มีครับ นู่นไกลๆตรงนู้นนะครับ อากาศดีๆ แดดยังไม่ร้อนก็ ขี่เป็ดได้นะฮะ อาจจะต้องไปเคารพธงชาติแล้วครับ ตอนนี้แปดโมงเช้าแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ